สวัสดีครับเพื่อน ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ปล่อยเพลงไปหลายเพลงนะครับ นะเขาเรียกว่านักร้อง ดำน้ำ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเสียงของใคร ร้องไปหมดนะครับ เท่าที่ใจ อยากจะร้อง หรือว่าเปิดคาราโอเกะ เห็นเพลงอะไร ก็ร้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดมาก่อน ว่าจะร้องเพลงอะไรนะครับ ครับการร้องเพลงก็เป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิต โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ตอนผมทำงานนั้น ผมก็จะพยายาม ให้ชมรมผู้สูงอายุมีกิจกรรม เช่นการร้องเพลง เพื่อเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ ให้เกิดความสนุก รื่นเริง ทั้งร่างกายและจิตใจ ดังนั้น จึง ติดมาในนิสัยผม คือร้องเพลง นะครับ บางคนอาจจะว่าบางครั้ง ก็ถือเคร่ง ในพระศาสนา แต่จริงๆแล้ว พระศาสนาท่านบอกว่าสุข มีอยู่สองอย่างคือสุขทางโลก หมายถึงว่าเราทำอะไร ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น แล้วเรามีความสุข นะครับนะความสุขจากการที่ปฏิบัติ ทั้งกายวาจาใจ ครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เพลงที่ผมร้องนั้น จะเป็นเพลงเก่าๆที่ให้ความหมาย ซึ่งทางผู้ แต่งได้ แต่งเป็นวลีกร ที่ไพเราะเพราะพริ้ง เกี่ยวกับเรื่องต่างๆตามหัวชื่อเนื้อเพลง ครับ ก็ ถ้าใครนะครับนะฮะรำคาญก็ปัดทิ้ง ก็เป็นส่วนหนึ่งในเฟซผมนะครับ ชื่อว่า เฟซรักดนตรี นะครับ นะแต่มีอีกเฟซหนึ่งนั้น จะ มีแต่เฉพาะ การเล่าเรื่องต่างๆนะครับให้เพื่อนฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมะ ในพระพุทธวจนะ ซึ่งผมอ่านมาตั้งหลายรอบ ตอนนี้ ส่วนหนึ่งก็ กำหนด ลมหายใจเข้าออก อยู่ตลอดเวลาตอนที่มีสติ นะครับ ก็ ทำให้ จิตใจสงบเยือกเย็น พูดอะไรออกไปก็พูดด้วยปัญญา นะครับ มีสมาธิ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งขับรถนะครับ ก็ จิตใจไม่วอกแวกนะครับ นี่แหละคือ คำสอนของพระพุทธเจ้า นะฮะซึ่ง อันดับแรกเราจะต้อง รักษาศีลก่อนในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา หลังจากนั้นก็มา ดู ในตัวเรา ความเป็นอนิจจังความไม่แน่แท้ อย่ายึดติดนะครับอย่ายึดติด เพราะ ร่างกายเรามันไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สมบัติของเรา มันก็อยู่เฉพาะตอนที่เรามีชีวิตอยู่ เงินทอง มันก็อยู่กับเราตอนเรามีชีวิตอยู่ แต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นแน่นอนก็คือ การดับ ซึ่งสังขาร นะครับทุกคนต้องไปถึงจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนั้น สิ่งต่างๆเหล่านั้นเราเอาไปไม่ได้ นะครับ ต้องให้คนอื่นนำไปใช้ต่อ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกท่าน นะครับถ้าแก่ตัวขึ้น นะหรือ อย่าประมาทในเรื่องความตาย นะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ทำจิตใจให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลา ชีวิตจะได้ไม่ติดลบนะครับ นะแต่ถ้าท่าน มีความทุกข์ อยู่ทุกวันทุกวัน นั้นเขาเรียกว่า ถึงเวลาแล้วท่านเสียชีวิตไป ชีวิตท่านติดลบ ตั้งแต่ท่านไม่มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้เกิดความสุขนะครับในที่นี้ นะก็คือกำหนดจิตใจ นะไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ทำ กายกรรม ที่เป็นกุศล มโนกรรมที่เป็นกุศล วจีกรรมที่เป็นกุศล อันนี้ก็จะก่อให้เกิดท่านสร้างบารมี ในโลกนี้ และ ท่านก็มาเจริญ ภาวนาจิตใจ นะครับให้ผ่องใส นะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ว่าท่านบอกว่าโสดาบันนั้นทำได้ไม่ยาก นะครับเพื่อสั่งสมบารมีธรรม นะผมฟังคำสอนของพระ อาจารย์คึกฤทธิ์วัดป่านาพง นะ กับพระพุทธทาสเป็นหลัก นะครับซึ่งตรงจุดนี้ ทำให้ได้คิดหลายๆเรื่องนะครับ แต่เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของชีวิต ชีวิตก็มีแค่นี้แหละครับนะฮะ แต่เราจะประคองไว้ให้นาน ได้อย่างไง นะครับครองไว้แล้วก็ให้มีความสุขควบคู่ไปด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ ก็ออกมาพูดในฐานะที่วันนี้ ปล่อยเพลงออกไปตั้งหลายเพลงนะครับ ครับขอสวัสดีครับ